สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2568 ลัคนาราศีมีนนะครับ เจอสิ่งใหม่ๆ เจอสิ่งดีๆ นะชีวิต เข้าสู่ปี 68 และดูผ่านไปถึงปี 69 เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เจอสิ่งใหม่ๆ ท้าทายความสามารถ แต่ก็จะนำพาให้สู่ความสำเร็จ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ เปิดคอร์สสอนออนไลน์ วิชาโหราศาสตร์ไทย ฉบับสมบูรณ์ เบื้องต้นพยากรณ์ สไตล์ปังสิบทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ รายละเอียดคอร์สออนไลน์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ สอนสดแบบออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet ครั้งละ 3 ชั่วโมง ดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิต นะครับ ก็คือเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์แล้วก็บันทึกการสอนไปด้วย แล้ววิดีโอที่บันทึกก็ส่งให้ ดูทบทวนได้ตลอด หรือ ครั้งไหนที่สามารถ เรียกว่าติดขัดไม่เข้าเรียนได้ก็ ยังไม่ขาดเรียน เพราะได้ดูวิดีโอตลอดนะครับ ไฟล์การสอนเช่นเดียวกันก็จะส่งให้ทุกครั้งนะครับ หลักสูตร 8 เดือนนะครับ ก็คือเบื้องต้นบวกพยากรณ์นะครับก็เรียกว่าจากศูนย์จนถึงทายได้ เริ่มวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 นะครับ เริ่มเดือนกันยาก็รีบตัดสินใจนะ เหลือเพียง 12,000 บาทเท่านั้น เลทนี้เป็นเลทราคา 6 เดือนนะ แต่อันนี้เราเรียนกันถึง 8 เดือนเพิ่มให้ไปนะครับ เรียกว่า เอาให้ทายกันให้ได้ นะครับ ก็คือ 6 เดือนน่ะจริงๆได้แล้ว แต่บวกมาอีก 2 เดือนเนี่ยก็คือ เสริมทักษะเสริมประสบการณ์ เอาดวงจริงมาทายกัน นะครับ เพื่อเรียกว่าจบคอร์สไปไม่ว่าจะเจอดวงยากดวงง่าย อ่านได้หมด รับประกันนะจ๊ะ ติดต่อได้ที่ LINE แอดโหรา915 หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะลัคนาราศีมีนทำไมต้องดูดาวพฤหัสบดี เพราะดาวพฤหัสบดี 1 เป็นดาวประจำตัวของท่าน 2 เป็นดาวประจำปี คือดาวพฤหัสบดีจะย้าย 1 ปี ต่อ 1 ราศี ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ลักษณะ ตัวตนของท่านน่ะชัดเจน มีดีมากกว่าร้าย นะเพราะด้วยตัวเองนั้นเป็นดาวพฤหัสบดี ยาม12ราศี12ปีเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะตกภพเสียก็แค่3ภพ ก็คือใน12ปีจะมีช่วงดวงตกดวงไม่ดีอยู่3ปี กระจายกันไป แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าชีวิต ค่อนข้างโอเคดูดีด้วยความที่ตัวท่านเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีด้วย มันก็เลยโอเคมากๆอันไหนจะดูดาวพฤหัสบดีแล้วก่อนอื่น คลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมครึ่งปีหลังนะครับ ผมจะไม่แยกให้เป็นแบบรายเดือนแบบเป๊ะๆนะเพราะในรายเดือนเรามีคลิปให้อยู่แล้ว เราจะดูภาพรวมเลยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยวางแผนกันยังไงดีร้ายประการใดนะครับ ลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมเป็นดาวเจ้าเรือนทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ซึ่งสำคัญ <laughs> ตัวตนและการงานสำคัญทั้งคู่นะครับ ตั้งแต่วันที่13พฤษภาคม2568ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศี มิถุน ภพที่4ของดวงชะตา ภพที่4คือภพพันธุ คือความมั่นคงหลักทรัพย์ ครอบครัว บ้านที่อยู่อาศัยอสังหา ทรัพย์สินรถลาทั้งหมดอ่ะ เพราะคำว่าพันธุมันก็หมายถึงพันธะ สิ่งที่ผูกพันกับท่าน หลักทรัพย์บ้านรถที่ดินครอบครัวเนี่ยมันคือสิ่งที่ผูกพันกับตัวท่าน ญาติพี่น้อง เผอิญดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่4เนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์ ในโหราศาสตร์ว่า ลัคนาราศีมีนเป็นราศีอัมพุ อัมพุแปลว่าสัตว์น้ำปลา ราศีท่านคือสัญลักษณ์เป็นปลา นะสัตว์น้ำอัมพุ มันก็เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าอัมพุจตุรเกณฑ์ครับ พฤหัสบดีอยู่ในภพที่4อัมพุพลจุ่งแจ้ง4สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัส พิพัฒน์พานเพิ่มพูนผลนา คุณนี้แสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพระยา ยศนั้นถึงพญาฉะนั้นปีนี้ปี 2568 ก็เป็นปีที่คุณจะต้องประสบผลสำเร็จ ตามรอบเกณฑ์ที่ดีตามหลักของโหราศาสตร์ ทีนี้ความสำเร็จของแต่ละคน ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่เท่ากัน สอบติด เริ่มต้นรับราชการดีไหมดี กับอีกคนนึงเลื่อนขั้นเป็นอธิบดี ดีไหมดี ดีเหมือนกันแต่ดีไม่เท่ากันเข้าใจไหม ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็ ต้องฟังคลิปนี้ไปเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงคือ adapt ไปใช้กับชีวิตจริงของท่าน ไม่ใช่ว่าทายลัคนาราศีมีนยศนั้นถึงพญาจะต้องเป็นพญาทุกคนนะเข้าใจไหม คือมันจะประสบผลสำเร็จในช่วงเวลานี้ ตามเขาเรียกว่า คันลองคลองธรรมตามบุญวาสนา เข้าใจไหม คุณก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเอาเงี้ยทุกคนน่ะ แต่เลื่อนระดับไหนแค่นั้นเองแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เห็นไหมตามปัจจัยตามประสบการณ์ตามความรู้การศึกษาคุณวุฒิว่ากันไปแต่ ประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งหมด เพราะมันเป็นจตุรเกณฑ์มันยศนั้นถึงพญาชัดเจนและดูดี ทีนี้ ในทุกปีเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะมีเดินหน้าถอยหลังเป็นประจำ ปีนี้เดินหน้าครับ เดินหน้าเข้าสู่ราศี กรกฎ เข้าธาตุน้ำด้วยกัน เข้ากรกฎเสียหายไหมไม่เสียหาย ในวันที่2ตุลาคม นะก็เดือนตุลาเลย ต้นเดือน2ตุลาคม2568ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎภพที่5ภพที่5นี่เรียกว่าภพปุตตะ ตัวท่านไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆก็คือตัวท่านก็จะต้องไปเจอประสบการณ์ใหม่ มันก็สอดคล้องไหม ว่าประสบผลสำเร็จ ตามหลักเกณฑ์ว่ายศนั้นถึงพระยา พอตุลาปุ๊บแหมถ้าเป็นข้าราชการก็เป๊ะเลย ส่วนใหญ่ก็แต่งตั้งโยกย้ายอะไรก็กันยาถูกไหม ตุลาก็ไปเจอสิ่งใหม่ๆพอดี <laughs> นี่นะดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งมีมาตรฐาน สูงส่ง ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาอุดครับ ดาวอุดแสดงวาสนาพาส่งเสียช่วยคลอเคลียผลักไสให้สมหมาย มหาอุดคือยิ่งใหญ่ อะไรยิ่งใหญ่ตัวท่าน2งาน แล้วมหาอุดแบบดาวพฤหัสก็คือ ยิ่งใหญ่ในทางดีทางชอบทางธรรม ทางความถูกต้อง เรียกว่าบริสุทธิ์ผุดพอง และดาวพฤหัสบดีอยู่ในกรกฎนี่ฤทธิเดชสูง นอกจากจะได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วก็ยังถือว่าได้อยู่ในเกณฑ์ของอัมพุ อุดมเกณฑ์เมื่อกี้จตุรเกณฑ์นะจตุรเกณฑ์แปลว่าองค์เกณฑ์คือเกณฑ์ที่ดีที่หนึ่ง ดีที่สุด ส่วนอุดมเกณฑ์ก็อุดมแปลว่ามากก็แปลว่าดีมาก แยกกันนะดีที่สุดกับดีมาก อุดมไงอุดมสมบูรณ์ ก็ งานก็อุดมสมบูรณ์ตัวท่านก็อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ไปด้วย คุณงามความดีสิ่งดีๆอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า ยศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรก็ตามนะ ความดีความงามทั้งหลาย สบายอกสบายใจดาวพฤหัสบดีปีนี้นี่สดใสจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ และพอ23ธันวาก็กลับมาเป็น องค์เกณฑ์ ในราศีมิถุนอีกครั้ง ก็ชัดเจนดูดี นะ จริงๆทายแค่นี้ก็จบแล้วครึ่งปีหลังลัคนาราศีมีนนะ พอ23ธันวาก็กลับมาตรงนี้แล้วก็อยู่ไปจนถึงนู่น31พฤษภาคม69จริงๆทายแค่นี้จบแล้วถ้าภาพรวมอะนะแต่เราไปดูดาวใหญ่อีกสัก2ดวงไหม นั่นคือพระเสาร์กับพระราหู เอาพระราหูก่อนพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ คือพระราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วย งั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวราหูอ่ะ ไม่ค่อยถูกกับท่านเท่าไหร่ แต่บังเอิญปีนี้พระราหูเนี่ย มันไปตกวินาศ ราหูอยู่เรือนไหนก็ไปทำลายเรือนนั้น พอมันไปทำลายเรือนวินาศแปลว่าอะไร ก็แปลว่า ความวินาศหรือความเสียหายไม่มีแล้วไงเพราะราหูมันไปทำลายเรียบร้อยแล้วแล้ว ทำลายได้แบบหมดจดหมดสิ้นเพราะ มันเป็นบ้านของเขาเอง ราศีกุมเป็นบ้านของราหูเองเขาเข้าไปเป็นเกษตรวินาศเป็นเกษตรก็แปลตรงตัวอยู่แล้วว่า ความเสียหายจบสิ้น และยิ่งเป็นราหูด้วย เข้าใจไหม ฉะนั้นตรงจุดนี้ราหูให้คุณครับ ราหูไม่ให้คุณตอนไหนก็ปีที่แล้วไง ปี6667เป็นไงชาวลัคนาราศีมีน หนักหนาสาหัส บ้านแตกสายแรกขาด เลิกลาหย่าร้างผิดหวังท้อแท้ครบอ่ะ พระราหูมันทับลัคนาท่านไง มันล่อซะเละเลยเห็นไหม ตอนนี้มันไปทำลายตัวเองแล้วจบแล้ว งั้นสถานการณ์จะดีขึ้นเป็นลำดับ บวกกับดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในที่ที่ดีเห็นไหม ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ดีกว่าดาวเสาร์เนี่ยบังเอิญเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะ ปัจจุบันเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ที่ราศีท่านเนี่ย ลาภะมาถึงตัวก็แหมมันก็ดีอะครับ แต่เดี๋ยววันที่23สิงหาดาวเสาร์จะกลับไปที่ภพวินาศ ลาภะวินาศความหมายพูดตรงๆไม่ดีลาภะวินาศแปลว่าโชคลาภไม่มี แต่บังเอิญ มันมีราหูอยู่ตรงนี้ด้วยเสาร์กับราหูก็เป็นคู่มิตรกันฉะนั้นราหูมันทำลายเรือนวินาศไปแล้วฉะนั้นเสาร์ก็เลยไม่โดนเรื่องวินาศด้วยฉะนั้นโชคลาภของคุณไม่ได้หายไปไหน ฉะนั้นคำว่าวินาศจึงแปลใหม่แปลเปลี่ยนความหมายใหม่กลายเป็น โชคลาภแบบลับๆโชคลาภแบบคาดไม่ถึง โชคลาภแบบที่มันไม่ได้มาแบบตรงไปตรงมา แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มาแบบงงๆมาแบบ ไม่เป็นขั้นเป็นตอนอ่ะแต่มันเป็นโชคลาภไง ฉะนั้นตรงเนี้ยทำให้ดาวเสาร์เนี่ยจากที่ว่าถือว่าไม่ดีเพราะว่าลาภวินาศแปลว่าโชคลาภหมดไป กลายเป็น โชคลาภมาแบบคาดไม่ถึงมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบไม่น่าเป็นไปได้อะ อะไรลักษณะแบบนี้ แล้วพอคุณไปดูดิเวลาเขาทำงานกับดาวพฤหัสบดีซึ่งมันดาวพฤหัสบดี มันส่งผลดีอ่ะฉะนั้นตรงนี้มันจะเสริมทันที นะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนถือว่าโอเคมากๆนี่คือดาวใหญ่3ดวงที่มีผลต่อดวงชะตา เอาไปดูการเงินหน่อยสิ เวลาดูการเงินต้องดูดาวอังคารครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญรุ่งเรืองนะ อังคารเนี่ย27กรกฎาคมเนี่ยดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีกันย์ มีตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักโตให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเงินเยอะมหาจักร ทิศทางดี ดีมากๆนะแต่เหนื่อยหน่อย แสดงว่าคุณอ่ะ เดือนกรกฎาเนี่ยจะเริ่ม action แล้ว ครึ่งปีหลังผ่านครึ่งปีหลังมาเริ่มแล้ว ทิศทางดีงานอาจจะหนัก แต่เงินก็จะเยอะ เพราะดาวอังคารเป็นมหาจักรมันแปลว่าเหนื่อยแน่นอน แต่ไม่ได้ว่าเหนื่อยเรื่องการเงินแต่หมายเงินเนี่ยมันมาแบบ มันมาเยอะมันท้าทาย มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันแน่นอนแบบมาเรื่อยๆเรียงๆมันมาแบบเยอะๆเลย แต่มันต้องแลกมาด้วยฟักตัวให้เป็นใหญ่ไงกว่าจะได้ต้องบุกบัน ฟันโฉงเฉง อาจจะเนี่ยเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าข้าราชการหรืออะไรก็ต้องทำผลงานนะส่งผลงาน ทำคุณวุฒิ เพื่อเลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องส่งผลงานใช่ไหมให้มันแบบเขาประเมินว่าเอ้ย เอาไปกี่ขั้นหรือเงินเดือนจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งดีนะ เพียงแต่ว่าก็ต้องต่อสู้หน่อยเต็มที่หน่อย กันยาครับดาวอังคารจะเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยช่วง12กันยานะถ้าจำไม่ผิด อันเนี้ย ดาวการเงินตกวินาศเอ้ยโทษทีตกมรณะ ไม่เสียนะคือดาวอังคารเขาเป็นดาวธาตุลม พออยู่ในราศีตุลธาตุลมเนี่ย อันนี้มันถูกธาตุ โอเค ช่วงเดือนกันยามีรายจ่าย กระดุมพระวินาศยังไงก็แปลว่าเงิน กระดุมพระโทษที กระดุมพระมรณะ มรณะแปลว่าอะไร จากไปถูกไหม เงินจากไปก็แปลว่าเสียเงินใช้เงิน แต่มันใช้แบบไม่ได้หนักหนาสาหัสใช้แบบเอ้ยอาจจะเยอะหน่อย ก็อย่างที่บอกว่าดาวอังคารมันเป็นดาวธาตุลมพอมันไปอยู่ในธาตุลมเนี่ย มันเรื่อยๆมาเรียงๆมันสบายเป็นประด้วยแต่ว่าเงินที่ใช้ไปไม่เยอะ แต่อาจจะมันเหมือนกับว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย อะไรเพิ่มเข้ามาในช่วงนั้นอะเดือนกันยาเนาะ อาจจะมี ค่าใช้จ่ายเบี้ยบ้ายรายทาง หรืออยู่ๆอังคารมรณะเนี่ยมันก็หมายถึง สิ่งของเสียหายก็ได้นะ ซ่อมบ้านซ่อมรถ อยู่ๆของพังพร้อมกัน 4-5 อัน มันก็ต้องแบบอะไรต้องซื้อใหม่ต้องจ่ายต้องซ่อมต้องอะไรลักษณะแบบนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย คือบางอย่างมันก็เลี่ยงไม่ได้นะ มันมาแนวที่ว่า ยังไงกระเป๋าสตางค์สะเทือนอ่ะ มันต้องจ่าย มันต้องจ่ายเพียงแต่ว่า บริหารจัดการให้ดีแล้วกัน บางทีมัน ทุกอย่างมันประดังประเดเคยไหมมันต้องเคยนะทุกคนนะ ไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียมันเสียพร้อมกันหมดโอ้โหแล้วเงินมันมีอยู่ก้อนเดียวต้องเอาอะไรก่อนดี <laughs> เข้าใจไหม บ้านก็จะ หลังคารั่ว รถก็หม้อน้ำแห้งอะไรเงี้ยสมมุตินะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องทำมาหากินอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรก็อ้าวมาพร้อมกันหมดเลย ซ่อมอะไรก่อนดีหรือซื้ออะไรใหม่ก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจและบริหารให้ดีแต่ ไม่หนักหนาถึงกับท่านจะกระทบกระเทือนจนหมดเนื้อหมดตัวหรือว่าเสียหายอะไรเพียงแต่ว่ามันจะมีรายจ่ายมากขึ้น อันไหน จริงก็ต้องบอกว่าจริงนะอันไหนมันเป็นยังไงก็ต้องบอกตามนั้นนะครับ เพียงแต่เรารู้ล่วงหน้าก็ กันยา เผื่อๆเงินไว้เยอะๆแล้วกันนะ พอเข้าสู่ ตุลาน่าจะประมาณวันที่26เนี่ย ดาวอังคารก็โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วโอเคละ เป็นเกษตรแล้วการเงินมั่นคงกลับมามั่นคงแล้วเดินดีแล้วภพเนี้ยก็คือภพสุภะ สุภะแปลว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ชัดเจนดูดีนะจ๊ะ ธันวาดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศี ธนู เงินกับงานมาอยู่ด้วยกันและมีตำแหน่งเป็นอุจจวิราช จุดนี้ก็ถือว่าดีครับ นะ ก็จบไปปีธันวาก็เรื่องการเงินก็ มีห่วงแค่กันยาเท่านั้น ทีนี้เรามาดูดาวพุธดีกว่าดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับความหลักทรัพย์ความมั่นคงของท่าน หลักทรัพย์ความมั่นคงเนี่ยดาวพุธเอาตำแหน่งสำคัญเลยนะหนึ่ง อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยอันนี้ตำแหน่งนี้ก็คือเข้าอริ เห็นไหมเข้าอริโอ้ก็เป็นช่วงสิงหากันยาพอดีเลยช่วงนั้นนะ เนี่ยมหาจักรอุจวิราชราชาโชค พันธุอริก็แปลว่าหนึ่งขัดแย้งกับครอบครัว หรือมีความลำบากในเรื่องของ สถานที่ที่อยู่อาศัยเห็นไหมซ่อมบ้านซ่อมรถคล้ายๆกันนะ มาแนวเดียวกันเลยนะ แต่พอเข้าสู่เดือนเนี่ยตรงนี้ปลายกันยาก็จะโอเคแล้วตรงนี้ดาวพุธโคจรเป็นเกษตรเป็นอุดเห็นไหมหาย ใช้ได้ เนี่ยเล็งรักเกษตรและอุดก็คือมีความมั่นคง เข้ามรณะก็เหมือนเดิมไม่เสียหายอะไรอันนี้ดาวธาตุน้ำ นะครับ เข้า ภพสุภะอันนี้สวยเลยพันธุสุภะ ปัตตนิสุภะ คือเนี่ยจะมีคนมาช่วยเนี่ยช่วงเดือนกันยาโทษที ช่วงเดือนกันยาช่วงปลายนี่นะ โอเคมันมีเรื่องของการเสียหายใช้จ่ายเงินใช่ไหมแต่บังเอิญเนี่ยดาวพุธเป็นดาวคู่ครองด้วย พอเป็นดาวคู่ครองก็ คำว่าคู่ครองอาจจะไม่ใช่แฟนโดยตรงอาจจะไม่ใช่สามีภรรยาตรงๆก็ได้ คู่อ่ะ เพื่อนร่วมงานใครก็ได้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือเพราะเป็นเกษตรและเป็นอูฐ เห็นไหมมันมีทางออก อ่ะธันวานี่ตำแหน่งสำคัญสวยงามนะครับ ก็พระพฤหัสเล็งองค์พระพุทธาพุธเล็งจันทาโชคอุดม เนี่ยแล้วเสาราหูก็อยู่ด้วยนะ พิจะดูโชคใหญ่ในชันษาพระราหูต้ององค์พระเสาลา นะแล้วก็ให้แถมดูตรงนี้พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงนะครับ แล้วก็พฤหัสเล็งองค์พระพุทธาพุธเล็งจันทาโชคอุดมก็เนี่ยปีนี้เป็นปีที่มีเรื่องโชคเรื่องอะไรดีมากเลยลัคนาราศีมีน ดูดี สุดท้ายไปดูเรื่องชื่อเสียง ดาวศุกร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัสชาติที่แปลว่าชื่อเสียง สังคม เล็งลักก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ นะตรงนี้มันมีตำแหน่งเป็นนิดถือว่าเฉยๆทีเนี้ย พอดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในราศีตุลเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าความเป็นมรณะเป็นไง หมดไป ฉะนั้น ไอ้ช่วงที่ดาวอังคาร ตกมรณะเนี่ยมันมีดาวศุกร์มาคอยกำกับอยู่ด้วยฉะนั้นไม่ต้องกลัว คือดาวศุกร์กับดาวอังคารก็เป็นคู่มิตรกันเห็นไหมเมื่อกี้เราดูดาวอังคารอย่างเดียวก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยสวย เพราะมันเป็นดาวการเงินแล้วมันตกมรณะ แต่บังเอิญดาวศุกร์อ่ะ มันเข้ามาช่วยด้วยไงดาวศุกร์จะเข้าราศีตุลโอ้โหมันก็ช้าไปหน่อยนะ4 พฤศจิกา <laughs> นะ เข้าสู่ราศีพิจิกก็28 พฤศจิกาอันนี้ก็ถือว่าเข้าสู่จุดดีแต่เด่นสุดก็คงจะเข้าราศีธนูเนี่ยเพราะเข้าเรือนพฤหัส ราศีธนูก็คือ22 ธันวาช่วงปลายปีอ่ะชาวลัคนาราศีมีนจะดวงดี เพราะดาวมันจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูหมดเลยนะ อาทิตย์อังคารพุธศุกร์ มากองกันอยู่ที่ราศีธนูตรงเนี้ย เผอิญราศีธนูมันเป็นบ้านของพฤหัส ซึ่งพฤหัสก็เท่ากับบ้านของราศีมีนด้วยเข้าใจไหม ฉะนั้น ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธ ก็จะอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสฉะนั้นดาวพฤหัสก็จะ control ได้ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ย control ได้แน่นอนเพราะดาวพฤหัสจะย้ายกลับมาวันที่23 ธันวาพอดีแล้วก็เล็งกลับมาที่บ้านตัวเองเห็นไหม ก็สามารถที่จะ control ได้แล้วก็ใคร control ล่ะดาวพฤหัสคือใครตัวคุณไง งั้นความสำเร็จมันอยู่ในมือคุณความโชคดีมันอยู่ในมือคุณและเรือนนี้ก็เรือนกัมมะก็เกี่ยวกับงาน สรุปครึ่งปีหลัง คุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีความท้าทาย แน่นอนแฝงมาด้วยความที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็เหนื่อย นะ เหนื่อยแน่ แต่ เหนื่อยแล้วมีความหวังเหนื่อยแล้วยังมีโอกาสสำเร็จ ดีกว่า2 ปีที่ผ่านมาที่ ท้อแท้ ทำอะไรมันก็แย่ไปหมด ถูกไม่ถูก ฉะนั้น68นะแล้วดูให้เลย69ก็สวย ส่วนดวงรายเดือนนั้นเดี๋ยวตามมาติดๆจ้ะ นะ อัปเดตกันรายละเอียดในเดือนนั้นมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านะอันนี้เราดูภาพรวมครึ่งปีหลังก็ขอให้โชคดีมีชัย ดูแล้วไม่น่าห่วงลัคนาราศีมีนถือเป็นราศีที่ดวงดี ผมว่า1 ใน 3 1 ใน 4เลยแหละในปี68นี้นะจ๊ะ กราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากด้วยนะ ใครสนใจเรื่องโหราศาสตร์อยากเรียนให้รู้อยากดูให้เป็น นะรับประกันไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานใดๆมาเลย มาเลยค่ะเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ <laughs> รู้แค่นี้ มา ไม่รู้เลยว่านับวันเดือนปีนับยังไงมานะครับ @โหรา915หรือสแกน QR Code นี้นะจ๊ะ โอเคลัคนาราศีมีน ก็ปี 2518 นะครับ ครึ่งปีหลัง เจอสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จมั่นคงมั่นใจ แล้วก็ขอให้เฮงปังรวยทุกท่านครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ